เมื่อวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลของหน่วย ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการประเมินผลการฝึกในระดับหน่วย เพื่อประเมินสมรรถภาพและผลการฝึกปฏิบัติงาน ของทหารกองประจำการที่เข้ารับราชการโดยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษ ผลัดที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2568 จำนวน 2 นาย ณ สนามฝึกการใช้เครื่องจักรกล ชั่วคราว บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ การประเมินในครั้งนี้มุ่งเน้นทั้งด้านทักษะการใช้เครื่องจักรกลหนักอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ การปรนนิบัติบำรุงรักษาเครื่องจักรกลตามคู่มือและระเบียบของหน่วย ความมีวินัยและการปฏิบัติตามกฎระเบียบระหว่างการฝึก เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การประเมินผล ในระดับสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผลการประเมินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอยู่ในเกณฑ์ดี กำลังพลสามารถปฏิบัติงานด้วยความเข้าใจ มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องจักรกล และแสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาตนเอง เพื่อพร้อมสนับสนุนภารกิจของหน่วย ในทุกสถานการณ์ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ยังคงเดินหน้าพัฒนากำลังพลให้มีคุณภาพรอบด้าน ทั้งด้านวิชาชีพ ความรู้ และคุณธรรม เพื่อให้เป็นรากฐานที่มั่นคงของกองทัพไทย และเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54